เฮ้ยทุกคนเราเพิ่งแวะไปนครสวรรค์มาเราแวะไปหาข้าวเช้ากินค่ะทุกคนแล้วก็คือเจอที่นี่แบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วก็คือคนขับรถตู้พามานะเขาชื่อคลองญวนชวนรักค่ะทุกคนคือแบบว่าคนขับรถตู้บอกว่าเขาเคยพาเทศบาลมาดูงานแล้วคือที่นี่สวยมากเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยฉันต้องมาดูงานกับเขาด้วยเหรอวะเนี่ยก็เลยลองไปดูค่ะปรากฏว่าเฮ้ยสวยอ่ะเป็นคลองน้ำใสแจ๋วเลยนะมีปลาคาร์ฟตัวเบิ่มๆเนี่ยว่ายอยู่เต็มไปหมดเลยที่สำคัญคือเขาเคยเป็นน้ำเสียมาก่อนค่ะแล้วเขาบำบัดจนน้ำใสขนาดนี้คือว้าวมากนะ การบำบัดจนมีปลาคาร์ฟอยู่ในน้ำได้อะเป็นการการันตีเลยคือน้ำสะอาดแน่นอนอะแล้วก็บรรยากาศดีมากมีทางเดินมีงานอาร์ตเนาะแล้วก็มีที่นั่งให้ชิลๆบรรยากาศคือเหมือนเกาหลีมากเลยค่ะเธอแบบว่าถ้ามาตอนเย็นๆนี่คือแบบจะเป็นมุมที่แบบว่าดีงามมากวันนี้เรามานี่คืออากาศดีนะคะแดดก็ไม่ร้อนด้วยสบายมากเลยค่ะใครผ่านมาแถวนี้อย่าพลาดเลยนะพิกัดก็อยู่ตรงเกาะยวนใจกลางเมืองนครสวรรค์เลยใกล้ๆกับสะพานเดชาติวงศ์เลยค่ะหาไม่ยากไม่ได้ตั้งใจมาแต่ว่าประทับใจสุดๆเลยต้องบอกต่อค่ะ